สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะพาไปดูจังหวัดแพร่ในอดีตนะครับ เป็นบ้านของคนสำคัญ บ้านพ่อเลี้ยงเมธา เอื้ออภิญญากุลนะครับ ซึ่ง ท่านนี้แหละครับที่นั่งอยู่ที่เก้าอี้นะครับ ก็เป็นพ่อของอดีตรัฐมนตรีนะครับ ภาพนี้เมื่อ สี่สิบสอง ปีที่แล้วนะครับนี่คุณสรพงษ์ชาตรี หนังของท่านทิพย์นะครับ หม่อมเจ้าทิพยฉัตรฉัตรชัย ไปใช้สถานที่ของบ้านพ่อเลี้ยงเมธา แล้วก็แม่เลี้ยงธีรวรรณเอื้ออภิญญากุลนะครับ ถ่ายหนังนะครับ ชื่อเรื่องว่าผู้หญิง พระเอกก็คือคุณสรพงษ์ชาตรีท่านนี้แหละครับ ส่วนนางเอกก็จะเป็นคุณ นวรัตน์ ยุคตนันนะครับ แล้วก็ได้พ่อเลี้ยงเมธา กับแม่เลี้ยงธีรวรรณนี่แหละครับ คนนี้แหละครับแม่เลี้ยงธีรวรรณ มาแสดงเป็นคุณพ่อคุณแม่ของพระเอกสรพงษ์ชาตรีนะครับ ส่วน คุณ นวรัตน์ยุคตนันนั้นก็เป็นลูกสะใภ้นะครับ หนังเรื่องนี้ก็ออกฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ ที่โรงหนังสยามโรงอินทราปารีสนะครับ ก็จะได้เห็นบรรยากาศของ บ้านพ่อเลี้ยงเมธานะครับ ซึ่ง ตอนไตเติ้ลนั้นนั้นเห็นเลยนะครับว่ามีการแนะนำบ้านนะครับ ไม้สักต้นใหญ่ๆนะครับ เห็นไหมครับนั้นต้นไม้สักนะครับ ผมก็พยายามให้ดูภาพในมุมกว้างนะครับ เพื่อให้เห็นสภาพของบ้านพ่อเลี้ยงเมธานะครับ ซึ่งเป็นบ้านคนดังที่จังหวัดแพร่นะครับ บริเวณบ้านกว้างขวางนะครับ เรียกว่าถ่ายหนังกันได้สบายนะครับ พระเอกสรพงษ์ชาตรีกับนวรัตน์นะครับ ในเรื่องนี้นวรัตน์จะจะหงุดหงิดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่า แม่ผัวนี่เอาใจเหลือเกินนะครับ ก็ไม่ค่อยจะชอบนะครับ ก็เป็นเรื่องของหนังนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังไปถ่ายนอกสถานที่อีกสองแห่งสามแห่งนะครับ เดี๋ยวจะทยอยให้ดูนะครับ ในเฉพาะในจังหวัดแพร่ก่อนนะครับ นี่ก็ยังเป็นบริเวณบ้านของบ้านพ่อเลี้ยงเมธานะครับ นั่นก็แม่เลี้ยงธีรวรรณนะครับ ก็ยังมีหนังอีกหลายเรื่องนะครับ ที่ใช้สถานที่สำคัญแบบนี้นะครับ แต่บางทีเขา ไม่บอกนะครับ ว่าเป็นที่ไหนเราก็ยากที่จะเดานะครับ แต่ว่าเฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับ เรื่อง ผู้หญิงนี่นะครับ เขียนไว้ในไตเติ้ลชัดนะครับ ว่า ใช้สถานที่ที่ไหนนะครับ นี่คือ คุณนวรัตน์นะครับ เดินออกจากตัวบ้านนะครับ ผมจะให้เห็นตัวบ้านนะครับ ก็ ภาพอาจจะไม่ต่อเนื่องกัน กับคนที่เคยดูหนังนะครับ วันนี้จะเน้นเป็น ให้เห็นสภาพบ้านนี่บ้านพ่อเลี้ยงเมธามองจากข้างนอกนะครับ แล้วต่อมาเดี๋ยวก็จะเห็น ทางเข้าบ้านนะครับ นี่เป็นฉากในตอนกลางวันนะครับ ก็มีอีกฉากหนึ่งนะครับ ที่ถ่าย ใกล้ๆกันนะครับ แต่ว่าเป็นฉากในตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวก็จะให้ดูเปรียบเทียบกันนะครับ ก็เดินออกไปนะครับมีประตูบ้าน เห็นไหมครับมีที่ประตูบ้านก็มีสัญลักษณ์ไว้ด้วยนะครับ มาดูฉากในตอนกลางคืนมากนะครับ รถวิ่งเข้ามานะครับ รถที่ขับมานี่ก็คือคุณอาภรณ์โทนวนิชนะครับ ก็จะแสดงหนังของค่ายเอเพ็กกับคุณดันทาตัสจา ครับ ก็มาส่งคุณนวรัตน์ที่หน้าบ้านนะครับ แล้วก็จะให้ดู เวลาเดินเข้าบ้านในตอนกลางคืนนะครับ เห็นไหมครับก็เดินมาที่สะพานข้ามนะครับ นี่เป็นบ้านพ่อเลี้ยงเมธาเอื้ออภิญญากุลในฉากตอนกลางคืนครับ บ้านนี้อยู่จังหวัดแพร่นะครับ ท่านเป็นคนดังของจังหวัดแพร่นะครับ เดี๋ยวนี้อีกสักครู่ก็จะไปอีกสถานที่หนึ่งนะครับก็คือสำนักงานไร่ยาสูบจังหวัดแพร่นะครับ นั่นคุณสรพงษ์นั่งรออยู่นะครับ นี่นะครับ อันนี้มีป้ายเลยนะครับ สำนักงานไร่ยาสูบแพร่นะครับคุณนวรัตน์ก็นั่งเป็นประชาสัมพันธ์นะครับ นี่ภาพเมื่อ สี่สิบสอง ปีที่แล้วนะครับปัจจุบันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับวันนี้ก็ย้อนอดีตมาดูนะครับ เป็น น่าจะเป็นสถานที่ราชการนะครับแบบนี้ครับ ก็คุณสรพงษ์กับคุณนรัตน์ก็พบกันตรงนี้แหละครับแล้วก็พบรักกันนะครับ แล้วนี่ให้ดูนะครับนี่เป็น ในหนังเขาจะบรรยายบอกว่านี่คือไร่ยาสูบนะครับ คือต้นยาสูบทั้งหมดนะครับ หนังเรื่องนี้ถ้าใครดูแล้วบางทีจะรู้สึกว่าเหมือนหนังสารคดีนะครับเพราะว่า จะมีการอธิบายถึงขั้นตอนการ ทำไร่ยาสูบนะครับการบ่มยานะครับมี อะไรนะครับก็เป็นกึ่งสารคดีที่ดูแล้วก็ได้ความรู้นะครับ แล้วก็ในหนังก็จะแทรกเพลงไว้ค่อนข้างเยอะนะครับเป็นเพลง วงชาตรีก็มีนะครับ นี่เป็นพ่อเลี้ยงอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ร่วมแสดงภาพยนตร์ และนี่ก็คือใบยาสูบนะครับ คุณสรพงษ์ก็จะต้องทำเป็นรู้นะครับเพราะว่าเป็นลูกของ ผู้ที่ทำไร่ยาสูบแบบนี้แหละครับ ก็จะอธิบายนี่เป็นภาพในมุมกว้างนะครับ ของไร่ยาสูบนะครับ จากนั้นก็จะไปดูโรงบ่มยานะครับ ค่อยๆดูนะครับ นี่แหละครับนี่คือ โรงเก็บ ใบยาสูบนะครับ ก็ จากนั้นก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับ คุณสรพงษ์กับคุณนวรัตน์นี่ ใช้อะไรเขาเรียกอะไรครับเลื่อนขึ้นไป เหมือนลิฟต์นะครับแต่เป็นเหมือนบันไดเลื่อนนะครับแต่ว่าทำด้วยไม้นะครับนี่ภาพเมื่อ สี่สิบสอง ปีที่แล้วนะครับ ก็จะลากขึ้นไปบนเนินเหมือนเนินเขาเล็กๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นที่ใดของจังหวัดแพร่นะครับแต่ว่า ภาพจะไปสัมพันธ์กันกับ อะไรเขาเรียกว่า อนุสาวรีย์พระลอนะครับหรือปัจจุบันเรียกว่าอนุ อนุสาวรีย์ลิลิตพระลอนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจนะครับว่าจะเกี่ยวข้องกับ ฉากตรงนี้หรือไม่นะครับก็เห็น คู่อื่นก็เดินขึ้นมาแหละครับคุณสรพงษ์กับคุณ นวรัตน์นั่นก็ยังอยู่ข้างล่างนะครับค่อยๆ เลื่อนขึ้นมานะครับเหมือนมีคนคอยหมุนนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นไปสูงนะครับข้างบนก็เหมือนจะเป็น เป็นโบสถ์นะครับ ก็ถ้าเป็นอนุสาวรีย์ลิลิตพระลอก็อยู่ที่อำเภอสองจังหวัดแพร่นะครับ ผมดูแล้วก็คือ ตอนแรกนึกว่าเป็นที่เดียวกันนะครับหนังตัดสลับไปสลับมาปรากฏว่า ตรงนี้ในหนังนี้เขาจะปล่อยเป็นเพลงนะครับเขาถึงเล่นภาพช้านะครับเพราะว่าต้องลากให้จบเพลงนะครับเพลงก็จะเป็นเพลงที่เขาเรียกว่าโปรยลงมานะครับไม่ใช่ พระเอกนางเอกร้องนะครับ ก็ภาพจึงช้านะครับคนที่ จะดูเร็วๆก็คงหงุดหงิดนะครับว่าทำไมช้าจังนะครับเขาเป็นฉากเพลงนะครับเรื่องนี้เพลงเยอะเลยนะครับ ไม่มี ออกจำหน่ายเป็น ซี ดี ดี วี ดี นะครับออกเป็นวิดีโอเทปอยู่แค่ครั้งเดียวนะครับเมื่อปี น่าจะประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ แล้วมาดูนะครับ นี่แหละครับก็คืออนุสาวรีย์ลิลิตพระลอนะครับ ก็ จะน่าจะอีกวันหนึ่งนะครับเนื่องจาก ชุดเสื้อผ้าของคุณนวรัตน์นั้นเปลี่ยนนะครับ ถ้าเป็นสถานที่ที่ตั้งอนุสาวรีย์จริงในปัจจุบันก็คงจะอยู่ที่อำเภอสองนะครับ แล้วก็คงจะเปลี่ยนไปเยอะนะครับนี่เป็นภาพเมื่อ สี่สิบสอง ปีที่แล้วนะครับ คุณสรพงษ์ชาตรีนะครับ แล้วก็มาดูหมู่บ้าน ระมิงนิเวศนะครับ ก็เข้าใจว่าน่าจะอยู่ที่จังหวัดแพร่แหละครับเพราะว่าในเรื่องนี้ก็คือพระเอกนางเอกนี่อยากจะแยกตัวออกมาจากบ้าน เรียกว่าพ่อสามีนะครับมาอยู่กันตามลำพังนะครับก็เลยมาดูหมู่บ้านจัดสรรนะครับ ที่ ระมิงนิเวศนะครับ ก็ถ้าเป็นจังหวัดแพร่ก็จะเป็นที่เดียวกันนะครับหนังเรื่องนี้จะถ่ายที่จังหวัดแพร่แล้วก็ไปถ่ายที่ จังหวัดเชียงใหม่นะครับผมก็พยายามตัดหาในที่ที่เป็นจังหวัดแพร่นะครับเพื่อจะรวมให้เป็น จังหวัดแพร่ในอดีตเมื่อ สี่สิบสอง ปีที่แล้วนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ